ยินดีต้อนรับครับผม วัดสว่างอารมณ์ครับผม นครชัยศรี นครปฐมครับผม มื้อนี้ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์พามาเที่ยวมาเบิ่งบักบวบครับพี่น้อง บักบวบ เห็นบ่พี่น้อง บักบวบเป็นนี่ โอ้ย หน่วยยาว หน่วยนี้ดีครับพี่น้อง โอ้ย ย่างเข้ามามีโต๊ะให้นั่งพักผ่อน โอ้ย คิดฮอดบ้านเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่ไกลจากกรุงเทพฯ ปานใดครับผม 40 กิโลครับผม ถนนเพชรเกษมยิ่งตรงมาแล้วครับผม ฮอดแยกนครชัยศรีเลี้ยวซ้ายครับผม โอ้ย อ่อนซ้อน มาไหว้พระขอโชคขอลาภลุงทองครับผม โอ้ย พารอบๆ พ่อพี่น้องเบิ่งบักบวบเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อนเป็นตาแกงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แกงใส่กบ แกงใส่เขียดเนาะพี่น้อง โอ้ย บักบวบยาวจุนๆ อยู่ โอ้ย เดี๋ยวตุ้ยพาย่างไปสไตล์ญี่ปุ่นครับผม พู้น โอ้ย มีสไตล์ญี่ปุ่นพร้อม โอ้ย คักคักคัก ดอกทานตะวันมันเฒ่าครับผม โอ้ย ก็เสียดายมาบ่ทันครับผม โอ้ย มาบ่ทันก็แม่นทันคือสิเหลืองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าก็สิปลูกใหม่ก็สิเหลืองเนาะครับเนาะ โอ้ย สไตล์แบบมีสวนหย่อม สไตล์ญี่ปุ่นเลยครับพี่น้อง ย่างเข้ามา โอ้ย รอบๆ พี่น้อง พี่น้อง พู้น ปานว่าตุ้ยย่างอยู่ญี่ปุ่นเลยครับผมพี่น้อง <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์ด้วยนะครับเด้อ ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเล่นเบิ่งวัดสวยๆ มาถ่ายให้เบิ่งให้งามวิวสวยๆ นะครับเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ แล้วย่างไปญี่ปุ่นครับผม ญี่ปุ่นนครปฐมครับ อำเภอนครชัยศรีครับผม บรรยากาศบ่าย 2 ครับผม แดดคักอยู่ ได้ย่างได้ครับ <laughs> มายามเช้าบ่มีแดดคือจริงอะ ดีครับผม บรรยากาศก็ลมมีลมมีหยังอยู่ครับ บ่ฮ้อนปานใด พอทนได้ครับ สะพานย่างเข้าไปครับพี่น้อง ย่างเข้าไปชมดอกทานตะวันเนาะ เสียดายครับพี่น้อง มันดอกทานตะวันบ่เฒ่าคือสิเหลืองอำลามดีเลยครับพี่น้อง ย่างพาตุ้ยพาย่างขึ้นไปสะพานครับผม รอบๆ โอ้ย คักคักคัก ประเทศญี่ปุ่นเหรอครับพี่น้องนี่ <laughs> ดอกทานตะวันมันฮ้อนแดดบ่ครับ แดดฮ้อนครับผม มันเลยเหี่ยวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเข้ามาติดตามให้กำลังใจตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์บ้านเด้อครับเด้อ จะได้ถ่ายคลิป สวยๆไปเที่ยวไป ไหว้พระแล้วก็ได้ชมวิวนำครับผมพี่น้อง ที่นี่คือวัดสว่างอารมณ์ หรือลุงทองครับมาขอโชคขอลาภขอหวยครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับผมให้หวยแม่นยำมาครับ ศาลาโบสถ์ครับผมพี่น้องโบสถ์ เบิ่งรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าย 2ครับพี่น้องแดดคักอยู่ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะคันมัน บ่แก่คือสิเหลืองงามเนาะพี่น้อง ไหว้พระได้ชมวิวชมบกบวบชมทานตะวันครับผมสไตล์ญี่ปุ่น คักพี่น้องคักคัก อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเที่ยวนำกันเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อคลิปนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ สวยบ่พี่น้องสวยบ่ สะพานชมดอกทานตะวันครับผม นี่ครับตุ้ยตัวจริงเสียงจริงครับผม นี่พารอบๆครับหมุนรอบๆเบิ่งครับพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศแดดคักตัวพี่น้อง ร้อนอยู่ สุดยอดครับสุดยอดพอละ ย่างหมุนไปเรื่อย เบิ่งรอบๆกันเด้อครับพี่น้อง สู้ๆนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับ